รถครอบครัว Toyota Innova เครื่อง 2.8 ซีซีดีเซลเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นตัวท็อปพร้อมโกมดขายราคาตัดสดอยู่ที่ 570,000 บาทจ้ะพี่น้อง รถสวยๆ ไปกันได้เบิดเฮือนพี่น้องเอ้ย ไปกันได้7คนรถ3ตอน เอ้าเบิ่งดูนี่ สวยมากพี่น้อง รถคันนี้สภาพดีด้วยนะ ไปดูรอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวโกมดจะเปิดเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในน่ะโคตรหรูเลยพี่น้อง คือจังระดับผู้บริหารเลยเด้รถน่ะสวยสวยเบาะหนังแบบเต็งตึงเบาะปรับไฟฟ้าอีกต่างหากเนี่ยเอาให้ดูยางดูล้อ ประตูดูนี่ หรูหราหมาเห่าจริงๆ ราคา570,000พี่น้องโกมดขายให้เลย570,000นะ สภาพดีเด้อข้างหลังก็จะเอาเบาะลงนี่ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะนี่ เป็นอีกตอนนึงเอาไปอีกพี่น้องนี่ ไปก็ได้7คน แต่ว่า บางคนเขาก็เอาไว้บรรทุกกันนะ เอาใส่ของใส่หยังนะไปกันบ่หลายคนก็เอาเบาะขึ้นพับขึ้นได้แบบนี้เลยจ้ะนี่พี่น้องพับขึ้นเลย สะดวกสบายมาก โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ สนใจรถจอดอยู่เต็นท์โกมดรถมือสองนี่เด้อหน้าตาหน้าร้านเป็นแบบนี้พี่น้อง ติดถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจ้า